รถออกเลย
เอาเขื่อนล้มเขื่อนล้ม
รถออกไปก่อน นู่นน่ะแน่หลวงพี่น้อง ระวังมันดึงนู่นลงไปด้วย
ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว สายขาดแล้วสายขาดแล้ว
เดี๋ยวจอดนั่งก่อน
ไปหมดแล้วเขื่อน จมเลย
รถตู้กันนั้นนะทำไงอ่ะ
ดูแล้วจะลามหล่นลงไปด้วยรถตู้ จมเลย
จมไปหมดเลยอ่ะ
ระวังระวังเดี๋ยวมันดึงนี่ลงอีก
เร็วๆถ่ายรูปทันอยู่พี่แม็กรถตู้อ่ะพี่เก๋ พี่แม็กอยากเข้าไปเดี๋ยวมันพุ่งไปอีก
เดี๋ยวมันดึงลงไปนะ ระวังด้วยเพราะมันดึงสุดนั่นแหละดึงสุด
ระวังนะตรงนั้นอะตรงนั้นมันหนักอยู่อะพื้นที่มันหนักอยู่ระวังนะ
พี่เก๋บ้านคนมันนี่
ดูนะเนี่ยชุดเหมือนกันเดี๋ยวนะ
บ้านคนนะดูดิ
อุ้ยลงไปเร็วรถตู้ลงไปเร็วเร็ว
เนี่ยหลวงตา พื้นแยกแล้วรวมออกมาก่อน
เห็นนั่นน่ะพื้นมันแยกอยู่น่ะ
แล้วพระนั้นก็รู้ยังเนี่ย
ไม่รู้ดิในบ้านน่ะ
รถไปแล้วเฮ้ย
อุ้ยพระจมไปเลยอ่ะ รถตู้ไปไหนแล้วล่ะ
เนี่ยจมไปแล้วรถตู้จมไปแล้ว หายไปแล้ว
แล้วเจ้าของเขาไปไหนเนาะรถตู้พระเปล่า
เสียพระยังจบเสียนพระยังหายไปเลย
กูดูดิยังจมอยู่เลยนะ เนี่ยพระอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่เราบ้านหลังนั้นก็นี่
ไม่รู้เลยนะ
ซุดนั่นน่ะเดี๋ยวมีซุดก็ไปอีกน่ะเชื่อได้เลยอ่ะพังแน่นอน
นี่ไงบ้านอยู่ข้าง
นั่นน่ะดินมันเริ่มออกเลยเห็นไหมพี่เก๋น่ะดินตรงนั้นน่ะเริ่มซุดลงซุดลงแล้วน่ะ ซุด ดินยาวขนาดนี้เลย
ไม่เคยเห็นน่ะเนี่ยครั้งแรก
จมหายไปแล้วรถอะ
ถ่ายรูปพี่ดูดิ
ระวังนะครับ
อุ้ยนก จมไปแล้ว นี่เนี่ยน้ำมาแล้วเนี่ยในน้ำมาอีกแล้ว
เนี่ยน้ำมาเนี่ยมันลามอีกแล้วเนี่ยถอยออกก่อนดีกว่า
พอก็ถก
921
8670ไม่ทุกทีผมจอดตรงนี้ไม่คิดว่าจะไป
มันดึงเดี๋ยวมันก็ดึงมันดึงลงกัน
ดึงลงหมดอ่ะ ดีไหมบ้านลงโยมลงไปด้วย
ลงไปแล้วลงไปหน่อยนึงอะนะบ้านโยมลงไปหน่อยนึง
บ้านโยมมันลุกโพงเลย
แล้วตู้ไปไหนละ
หายไปแล้วเมื่อกี้ผมไม่กล้าขึ้นถ้าขึ้นผมกลัวไปด้วย
เสียนยังลงไปทั้งเสียนเลยอ่ะ
มันคว่ำลงไปเลยอ่ะ
โอ้บอกอาจารย์นี่
ตรงนี้นะครับรถตู้ลงไป เฮ้ยหมาหรืออะไรอ่ะ
แล้วรถมันอยู่ประมาณช่วงไหนประมาณนี้
เนี่ยตรงนี้ที่เดิมแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยรถ เนี่ยตรงถังขยะลอยอ่ะ
ยังไม่ได้ตัดไฟ ยังไม่ได้ตัดไฟ
นะสาย ไฟ
เฮ้ยรถใครเนี่ยขวาง
แมมเอารถเข้าไอ้ยุ้ยกำลังมาแล้ว
ไฟ
เข้าไม่ได้หรอรถมันเข้าไม่ได้หรอก รถออกไป แถวไปด้วยเหรอ ออกไปอ่ะระวังนะ เขาโทรไปตามเสียงสั่นคุณไม่รู้เรื่องไงไม่รู้เรื่องอะไร อยู่บ้านเข้าไปแล้ว
ไอ้โบ้
โอ้ยน่ากลัว รถตู้เขาจอดอยู่เหรอ เออรถตู้จอดไม่ใช่แล้วเขาหนีทันได้ไงอ่ะ โอ้ยไปแล้ว
เฮ้ยเหรียญอยู่บ้านเปล่า
ไม่ยังไม่อยู่เลยยังอยู่โรงพยาบาล อยู่ป่ะ ไม่ใช่แล้วเขาได้ยินไหมอ่ะ แม่ก็พอเรียกบ้านพี่โจกันเด้
หมดแล้วเนี่ย โอ้พระองค์ใหญ่ลงหมดเลยเนี่ย ลงแล้วเนี่ยกำลังดูกันอยู่มาเริ่มมาเข้าหน่อยดิโทรหา
ขึ้นเรื่อยเนี่ยยายขึ้นเรื่อยเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปครับ
ยายขึ้นเรื่อย
เนี่ยที่พื้นร้าวหมดแล้ว
โทรคุยแล้วคุยกันแล้ว ลงหมดเลยหมดเลยที่หล่อไว้ลงหมดเลย ลงหมดเลย ลงหมดเหลืออันเดียวที่หล่อใหม่เนี่ย
ระวังโดนสายไฟด้วยนะหลวงพี่
หมดเขื่อนจมลอยไปหมดเลย ที่กำลังจะลง
ใหญ่ขึ้นเรื่อย
มอไซค์กับรถตู้ รถตู้เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ เนี่ยรถตู้หล่นไปตรงนี้
ชื่ออะไรนะ ขาวรถตู้ขาวอ่ะ ลูกส่งด้วยนะ
อัดวีโออยู่เนี่ย ทุกช็อตแต่บอกได้เลย
เจ๊งเลยงานนี้
เสร็จเลย
เสร็จเลยครับ
ได้อ่ะ แรงจับหายหมดเลย
เนี่ยตรงนี้มันติดนี่
เนี่ยเดี๋ยวไปหมดเลย
ครับ
หมดเลย
ไปยังไงพี่ ไปหมดแล้วมอเตอร์ไซค์เด็ก
อ๋อนี่บ้านพักคนงานเอาคนงานออกไปแล้วเหรอ
แม่งดึงแม่งค่อยๆดึงเสียลงมาแล้ว ติดคนลึกเลยแอ่งเนี้ยแล้วเจ้าของรถตู้รู้ยัง
รู้แล้วมาไม่ทันวิ่งเข้าวิ่งออกไม่ทัน
เขาตกใจบอกให้เขาบอก
วันนี้อยู่หมิ่นแล้วดินไม่มีแล้ว
ลงไปอีกแล้ว
เรายืน
นี่มันดีมีต้นไม้
มีต้นไม้
แต่ว่ามันเอ็นไปนู้นมันต้นไม้อะ แล้วนี้เมื่อกี้มันนิดเดียวเองนะเนี่ย
ไปน่าจะไป
เป็นนิ้วแล้ว
เนี่ยมันไปไม่ได้เพราะอะไรแค่นี้น่าจะไป
โอ้มันเยอะมันมามันงัดกันด้วยนะล้าง
เหมือนคนลึกเลยเนี่ยโบ้เนี่ยดู แต่ว่าไม่กินใต้ดินไปใต้ก็เป็นหัวแม่
เป็นโพรงมา
ที่เราไปดูหนังหน่อย
พี่ระวัง